สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech Story Podcast กับปอมชริดาพรหมโยธีและ The Story Thailand ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการที่เอเชียกำลังก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างรวดเร็ว และอาจจะเป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการกำหนดอนาคตทางการเงินของภูมิภาคนี้ ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลต่อการวาดเส้นแบ่งอำนาจทางเศรษฐกิจโลกครั้งใหม่ด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะกับคำว่าลัทธิชาตินิยมทางการเงิน ลัทธิชาตินิยมทางการเงินก็คือการที่ประเทศต่างๆเนี่ยนะคะพยายามควบคุมระบบการเงินภายในประเทศ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชาติ ลดการพึ่งพาผู้อื่น โดยเฉพาะหน่วยงานต่างประเทศนะคะ แล้วก็ยังเป็นการยืนยันอำนาจอธิปไตยในด้านการเงินด้วยค่ะ เมื่อมองในบริบทของการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมไร้เงินสดที่กำลังเร่งตัวขึ้นในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่ารัฐบาลในหลายๆประเทศในเอเชียกำลังสนับสนุนการพัฒนาแพลตฟอร์มการชำระเงินดิจิทัลภายในประเทศ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เอเชียนะคะกำลังเป็นผู้นำในการก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างรวดเร็ว ประเทศต่างๆ อย่างเช่น จีน อินเดีย และสิงคโปร์กำลังส่งเสริมการเงินดิจิทัลอย่างจริงจัง โดยได้รับแรงหนุนจากความสะดวกสบาย ต้นทุนการทำธุรกรรมที่ต่ำลง และการเข้าถึงการเงินที่มากขึ้นค่ะ โดย WorldPay นะคะคาดการณ์ว่าธุรกรรมเงินสดในเอเชียจะลดลงจาก 47% ในปี 2552 เหลือเพียง 14% ภายในปี 2570 ค่ะ ตรงนี้เป็นการย้ำเน้นให้เห็นถึงความเร็วของการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งไม่ได้เกิดจากผู้บริโภคเพียงอย่างเดียวค่ะ รัฐบาลต่างๆก็กำลังมีบทบาทในการกำหนดทิศทางนี้อย่างแข็งขันนะคะ โดยส่งเสริมระบบการชำระเงินดิจิทัลภายในประเทศและลดการพึ่งพายักษ์ใหญ่บัตรเครดิตตะวันตกอย่างเช่น Visa แล้วก็ Mastercard ค่ะ ลองมาเจาะประเทศในเอเชียกันบ้างนะคะ ที่มีการริเริ่มการเป็น cashless หรือว่าการใช้จ่ายแบบไร้เงินสดนะคะ อินเดียค่ะ ก็จะมี India's Unified Payments Interface หรือว่า UPI นะคะ ที่เปิดตัวในปี 2559 ได้ปฏิวัติการทำธุรกรรมการเงินในอินเดีย สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของคนเมืองอย่างมากค่ะหรือว่าที่ประเทศจีนนะคะ ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง Alipay แล้วก็ WeChat Pay ซึ่งตรงนี้ก็ฝังรากลึกในทุกแง่มุมของชีวิตคนจีนค่ะ ส่วนประเทศไทยนะคะ ถือว่าเป็นการตอกย้ำลัทธิชาตินิยมทางการเงินผ่านสังคมไร้เงินสดจริงๆค่ะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ ได้ก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการส่งเสริมการใช้ระบบการชำระเงินดิจิทัลอย่างพร้อมเพย์ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในหมู่ผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ พร้อมเพย์ไม่เพียงแต่สะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างบุคคลนะคะ แต่ยังสามารถใช้ในการซื้อของในตลาดสดหรือว่าแม้แต่จ่ายค่าอาหารริมทางได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมไร้เงินสดได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ส่งเสริมแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ช่วยให้ประชาชนสามารถรับเงินช่วยเหลือ หรือเข้าร่วมโครงการของรัฐผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งทำให้คนไทยนั้นคุ้นเคยกับการใช้จ่ายในรูปแบบนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูข้อมูลสถิติที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ประเทศไทยนะคะมีอัตราการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือที่สูงมาก มากกว่า 140% นะคะ ซึ่งการมีโทรศัพท์มือถือที่แพร่หลายเป็นปัจจัยสำคัญล่ะค่ะในการทำให้คนไทยยอมรับการใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัลค่ะ การใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากแค่ 2% ในปี 2560 นะคะ มาเป็น 23% ในปี 2565 และในปีเดียวกันนี้ กระเป๋าเงินดิจิทัลคิดเป็น 25% ของมูลค่าธุรกรรมอีคอมเมิร์ซทั้งหมดค่ะ สำหรับความท้าทายที่ต้องเผชิญสำหรับประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างรวดเร็ว ก็ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญก็อย่างเช่น ช่องว่างทางดิจิทัลที่ยังคงมีอยู่ในบางกลุ่มประชากร โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และความเสี่ยงจากการละเมิดของความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการเกิดขึ้นของระบบการเงินหลายขั้ว หรือแพลตฟอร์มการชำระเงินที่มีความหลากหลายจากภูมิภาคต่างๆ หรือแม้กระทั่งสกุลเงินดิจิทัลโดดเด่นบางตัวนะคะ ที่อาจจะได้รับชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้ และคำถามที่ยังคงเป็นที่สงสัยก็คือว่า การปฏิวัติไร้เงินสดจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับกลุ่มคนที่ตกอยู่ในสถานะทางสังคมที่ลำบาก หรือจะทำให้ความไม่เท่าเทียมกันที่มีอยู่นั้นเพิ่มขึ้นไปอีก โดยสรุปนะคะ อนาคตของการเงินไร้เงินสดเนี่ยยังคงไม่แน่นอน สิ่งที่เราต้องทำก็คือพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความเป็นไปได้แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าถึงทางการเงิน ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งอาจจะเป็นตัวกำหนดว่าอนาคตของสังคมไร้เงินสดจะเป็นอนาคตแห่งโอกาสที่มากขึ้น หรือจะเป็นการเพิ่มความแตกแยกในสังคม หวังว่าการพูดคุยในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้มุมมองใหม่เกี่ยวกับอนาคตทางการเงินในเอเชียและก็ทั่วโลกนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม Tech Story Podcast กับปอมชริดาพรหมโยธีและ The Story Thailand พบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ